ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง ขอสรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริหารงานโดยนางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง การเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอบ้านม่วง ดำเนินการจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการอ่านบ้านหนังสือชุมชน ณ บ้านโนนไทย ตำบลดงเหนือ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร การเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยนางสาวออนอุมาศรีประทุมวงศ์ ข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมพิจารณาคัดเลือกการปฏิบัติงาน สกรดีเด่น ระดับสำนักงาน ส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อประเมินคัดเลือกบุคลากรหน่วยงาน สถานศึกษาและภาคีเครือข่าย ในแต่ละสาขา ณ ห้องประชุมโคสิต โคสนสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัย โพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง มอบหมายให้นางสาวออนอุมาศรีประทุมวงศ์ ข้าราชการครู และนายชัยเฮียงราช ครูกศน.ตำบล ร่วมเป็นวิทยากรลูกเสือจิตอาสาพระราชทาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอคำตากล้า จังหวัดสกลนคร งานอื่นๆที่ได้รับมอบหมายทุกวันพุธ เวลา แปดนาฬิกา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง ดำเนินการจัดกิจกรรมเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติไทย สวดมนต์ไหว้พระและกล่าวอุดมการณ์รักชาติ ณ บริเวณหน้าเสาธง ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนครวันที่ สอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการ ครั้งที่ สิบเอ็ด ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนายธนเดชพันธา นายอำเภอบ้านม่วง เป็นประธานในการประชุม และเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง ประชุมประจำเดือน เพื่อชี้แจงแนวทางการปฏิบัติงานและมอบหมายภารกิจในการปฏิบัติงานของครู และบุคลากร ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง เป็นประธานในการประชุม วันที่ สาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากรและนักศึกษา เข้าร่วมการแข่งขันกีฬา สกรสกลนครเกม ครั้งที่ สิบสอง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สนามกีฬาจังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัย โพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการแข่งขันกีฬาวันที่ ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกา นางเตือนจิต บงบุตรผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง มอบหมายให้บุคลากร เข้าร่วมพิธีเจริญพุทธมนต์และทำบุญตักบาตร และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายบังคม เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ณ วัดป่าบ้านโพนไค และหอประชุมอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนายธนเดชพันธา นายอำเภอบ้านม่วง เป็นประธานในพิธี และเวลา สิบนาฬิกา เข้าร่วมพิธีจิตอาสาพระราชทาน เนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันชาติและวันพ่อแห่งชาติ ณ ลานที่ว่าการอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนายธนาเดชพันธา นายอำเภอบ้านม่วง เป็นประธานในพิธีวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา นางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมประจำเดือนผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครู และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ครั้งที่ สิบเอ็ด ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัย โพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม และเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง มอบหมายให้นางสาวจันดา สารพัฒน์ ครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน เข้าร่วมประชุมหารือการจัดตั้งคณะกรรมการศูนย์ควบคุมประพฤติภาคประชาชนอำเภอบ้านม่วง ณ ห้องประชุมสำนักงานเทศบาลตำบลม่วง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนายธนาเดชพันธา นายอำเภอบ้านม่วง เป็นประธานในการประชุมวันที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง เข้ารับการตรวจคัดกรอง อาร์ อี X-ray จากเจ้าหน้าที่ปกครองอำเภอบ้านม่วง ตามนโยบายการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด มีผลการตรวจปัสสาวะโดยใช้ชุดสารเสพติดปรากฏผลเป็นลบ ณ ห้องประชุมศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบนาฬิกา นางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันดินโลก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ศูนย์เรียนรู้ทฤษฎีใหม่รูปแบบโคกหนองนา บ้านใหม่คำศรีชมชื่น ตำบลหนองกวง อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร โดยมีนายธนเดชพันธา นายอำเภอบ้านม่วง เป็นประธานเปิดโครงการวันที่ สิบแปด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสาม นาฬิกา นางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง เข้าร่วมประชุมติดตาม ขับเคลื่อนงานตามนโยบายของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการครั้งที่ เก้า โดยการประชุมผ่านระบบ ซึ่งมีติง ณ ห้องประชุมศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษานครพนม อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม วันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง นำโดยนางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง เข้าร่วมกิจกรรมแข่งขันกีฬา สกรเกมครั้งที่ แปด กลุ่มสนม ณ สนามกีฬาจังหวัดนครพนม และสนามกรีฑาโรงเรียนปิยมหาราชาลัย จังหวัดนครพนม ผลการแข่งขันกีฬาได้รับรางวัลรองชนะเลิศกีฬาวอลเลย์บอลหญิงประเภทนักศึกษา วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง มอบหมายให้นางสาวสุรีรัตน์ สุขสาเกต ครูกศนตำบล เข้าร่วมประชุมถอดบทเรียนการดำเนินงานควบคุมผลิตภัณฑ์ยาสูบ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมราชพฤกษ์ ชั้น สอง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร โดยมีนายพิสิทธิ์ราทอง รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุม วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง เข้าร่วมประชุมเตรียมพร้อมการแข่งขันกีฬาสกร อีสานเกมครั้งที่ แปด ณ ห้องประชุมโคสิต โคสนสันติ สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัย โพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุมระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง นำโดยนางเตือนจิตบงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง เข้าร่วมโครงการประชุมมอบนโยบายและแนวทางการดำเนินงานกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรม พี ซี แกรนด์พาเลซ อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร โดยมีนายชาญชัย โพลกองเสง ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานเปิดโครงการ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด นางเตือนจิต บงบุตร ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง มอบหมายให้บุคลากร ติดตามเยี่ยมให้กำลังใจในการปฏิบัติงานป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อเป็นขวัญกำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานประจำจุดตรวจ ณ จุดตรวจบ้านสุขสำราญ ตำบลโนนสะอาด และจุดตรวจบ้านคำยาง ตำบลดงเหนือ อำเภอบ้านม่วง จังหวัดสกลนคร ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอบ้านม่วง ขอขอบพระคุณค่ะ